สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวี
สวัสดีครับ
คัมทูฟ้า กูแต่งชุดเชี่ยมากเลยอ่ะ
เร็วเกนะ
เย้
We are out night to get sun I am out night เอ่อ to get some
ไอ้เหี้ยมึงมึงดูเจ้าของเจ้าของให้กูเงียบตอนเปิดคลิปไอ้เหี้ยแล้วมึงดูทางกูจะไม่หัวเราะได้ยังไงไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยขำได้ขำได้ขำ
บอกให้เงียบตอนเปิดคลิป
เย้
ได้
ดีวะ
เอาล่ะวันนี้เราก็จะมาเล่น
โอมต่อ แอด
BedWars ใน Roblox กันนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับพี่ก้า
โอ้โห
โอม แล้วก็ผมแล้วก็ลิกกี้นะครับ ก็
เย่
เย้
เย่โย
เปิดตำนานใหม่แม่มึง
ไปฮะไป
เฮ้ย map ใหม่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ้ยทำไมชื่อพี่ก้าเป็นสีเขียวอะ
map ใหม่
ไม่ไม่ก็เราอยู่ตี้เดียวกันชื่อมันเลยเป็นสีเขียว
เอ้า
ก็เรา
เอาตีพวกเองเป็นเอ๊ะ
เออ มันอัปเดตเนี่ยมัน
ชื่อพวกเองเป็นสีแดงกันนะเว้ย
มันอัปเดตมันอัปเดต
เอ้าทำไมอ่ะชื่อกูเห็นชื่อทุกคนเป็นสีเขียว
ทุกเราเราเป็นสีฟ้าแต่ใช่ใช่แต่ทุกคนชื่อเป็นสีเขียวคนอื่นอาจจะเห็น
ทำไมกูเห็นชื่อดันลอบโอมดากอนทำไมมันเป็นสีแดงวะยกเว้นพี่ก้าเป็นสีเขียว
คนอื่นอาจจะเห็นชื่อเรา
เฮ้ยไม่ได้เล่นนานแต่พื้นฐานเรายังอยู่นะเว้ย
อินออฟแม่บาหยัน
เออตอบไปเอาเพชรดิต่อเอลอมตอบไปเอาเพชรดิไปเอาเพชร
มากเลย มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเอาเองทุกคน
จบแล้วมันไปเอาแล้วมัน
นี
โอ่เค
พื้นฐานเก่ายังอยู่เหรอเฮ้ย
อยู่เต็มเลยพื้นฐานอะ
<laughs> กูทิ้งกูคืนครูหมดแล้วอ่ะ
เกมแรกๆเลยมั้ง ไอ้ก้าเก็บเก็บเก็บเหล็กสี่สิบก้อนเอาเอาชุดเกราะก่อน
ห้าสิบห้าสิบเหล็กห้าสิบไม่ใช่เหรอ
ไม่ อยากอยากอยู่บ้าน
เหล็กเหล็กสี่สิบเหล็กสี่สิบ
เหล็กห้าสิบไม่ใช่เหรอซื้อก่อนอะ
สี่สิบไม่ใช่หรอสี่สิบ
มึงกลับไปดูเถอะ
เอาห้าสิบเออลืม
แก่แล้วไอ้เหี้ยกูแก่แล้ว
แก่แล้ว
แย่แล้วแย่แล้วเออเอาอยู่หาแล้วโอ้
แก่แล้วหลงลืมหลง
แก่
ยเจอ
ลืม
แล้วกูลืมไป
แล้ว มันสี่สิบแล้วเหรอวะ
เออทุกคนจำสูตรไอ้นี่ได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะตะกี้มันวาร์ปมาเหรอ
อ่าเทคนิค
อืมกู
สร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้าน
การการป้องกัน
กูกู
สร้างบ้าน
ด้วยเท
ว่าเราเราใช้
เร็ว
สลา
สูตรนั้นเนี่ยแหละ กูว่าเราใช้สูตรเทสลาเนี่ยแหละดีแล้ว
ไอ้ก้าต่อดิ
เออ แบบสร้างกำแพงหนาๆแล้วเทสลาก็อยู่ข้างหลังไง เวลาช็อตก็ตูมไงกันเป็นไก่ย่างเลย
กล้าหลบกล้าหลบกล้าหลบ
ตูมจูเนียร์จูเนียร์มีเพชรจูเนียร์มีเพชรกี่เพชรอะ
ฉันโดนงูรัด
ศูนย์
สร้างบ้านเร็วสร้างบ้านสร้างบ้านเร็วสร้างบ้าน
อะไรอ่ะกระเป๋าเอกเอามาทำไมวะไอ้เหี้ย
ศูนย์
เฮ้ย
สเปาเอก
จูเนียร์มีเพชรกี่
สร้างไอ้นี่ไงสร้าง
เหรอเอาไว้
เพชรอะ
เอาไว้อ๋อ
จูเนียร์เราขอเพชรหนึ่งดิ
มันเป็นยามเฝ้า
ตัวนี่
จูเนียร์เราขอเพชรหนึ่ง
ตัวนี่
บ้านไหมพี่ อะไร
ใช่ใช่ใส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 ่ไว้ในบ้าน
จูเนียร์ขอเพชรเดียว
กูไม่มีกูบอกว่า
ขอเพชรเดียวขอเพชรเดียว
ใส่ไว้ในบ้านทั้งสองตัวมันมันถือดาบ
มีศูนย์
เฮ้ยคันพี่โ
สร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้าน
เอ้ย
รด
เฮ้ย โบแมนมาทุกคน
เอาดิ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 
อาร์ ไอพีด้วยสังกัดไอ
อะไรอะไรอะไร
อาร์ พี ด้วย
โดนหน้าโดนโดน
เกี่ยวเก่งเจ๋งเหรอสัตว์
สวยสวย
อาร์ ไอ พี ตัวเองเหรอไอ้เหี้ย
ดัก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 
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมาบุกมีคนมาบุก
เฮ้ย มันไม่มา
ไอ้เชี่ยกูมีกูมีดาบหินอยู่เลยแป๊บนึงดิสร้างบ้านยังไม่เสร็จ
มันไม่มา มันไม่มามาใช่ปะ
เอ้ากูขอโทษกูกูขอโทษกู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 เผลอเอากูเผลอเอา
เข้ามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดักดัก
อ้าวบายบาย
ไปอัพอาร์เมอร์เลยกูอัพอาวุธ
เฮ้ย
เออมันมันมันมีลูกโป่งมันมี
เอาไอ้
อ้าว
ลูกโป่งมันมีลูกโป่ง
เอาไอ้ควาย
ตูมดักไม่
เป็ดล่วงไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่
เป็ดโคตรโง่ไอ้เหี้ย
ดัก
ตอนแรกแม่งพุ่งไปช่วยโอมแล้วน่ะ
ไม่นะ
โอ้แม่ง
ไอ้นะเป็ดคุงไอ้โง่ไปตายซะไอ้โง่
อ่ะ กูเองเหรอเนี่ยกูเองอ่ะกูเองที่ตกตายสัตว์เอ้ยป่วย
พวกทีมกูนี่มันจีเนียสจริงๆเลยแต่ละคน
มาเดี๋ยวกูไปเอาเพชรเอง เดี๋ยวกูแก้ตัวให้
ไม่ไม่ไม่เราต้องการเพชรแปดเพชรมาเปิดไอ้นี่เว้ย
โอเอ็นช้าเหรอ
เร็ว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 ทุกคนเร็ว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 ทุกคนเร็ว
โอ้มีห้าอันมีห้าอันทุกคน
ทุกคน
กูขอ กูขอ
ลาก่อนทุกคนกูกลับไปดาบไม้แล้ว
ทุกคนสร้างบ้านทุกคนสร้างบ้านทุกคนสร้างบ้านเร็ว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 ทุกคนสร้างบ้าน
ระวังมีคนเผาเมืองแป
สร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้าน
ระวังนะ เรามีเพชรอยู่ห้า
นี่ไง
โอ้
ก้อน
สร้างบ้านแล้ว
จะเผาเมือง
นะโอม
ทุกคนสร้างบ้านแล้ว
แก มันปลอดภัย
คนเราสร้างบ้านแล้วไปไปไปเดี๋ยวกูวิ่งต่อบ้านเพิ่มแป๊บนึง
เดี๋ยวกูซื้อดาบก่อนเผื่อแม่งมีคนมาบุกแล้วเราจะได้สู้ไหว
เฮ้ยมันเราสามารถซื้อของได้นะเว้ยในนั้น
กูมีเก้าก้อนไอโอมมีเก้าก้อน ที่เอนชาน
เอาไปตีเลยไปตีเลย
หออามาได้กึกเกยอามาได้กึกเกย
โห
เปียง
วิธี enchant นะครับ
วู้
วิธี enchant วิธี enchant นะ
ทุกคนเก็บ เก็บเก็บให้ครบแปดสิบ
วิธีวิธีทำโต๊ะ enchant นะครับเอาดาบตีนะครับไอ้เหี้ย
<chuckles>
โคตรเดือดเลยสัตว์
อ๋อมันมามันมามันมาเร็วมันมาเฮ้ยมันมาทุกคนมันมา
ได้ไฟฟ้าหนึ่งนะ
มาอะไรหรือ
มาใครมา
มันมีคนมามันขี้โกง
ใครมาเฮ้ยเอ้ยกูได้ตังค์สองกูได้ตังค์สอง
เอ้าเอ้า
อ้าวโคตรโง่เลยไอ้เหี้ยตายเฉย
เอ่อ
เอ้า
ติ๊กกี้
สวย
กล้ากล้ากล้าหลบไปกล้า
เจ้าของมาเต็มเลย
ได้อะไรมา
กล้าหลบไปกูกูต้องการของรัวๆเลยเว้ยเ
ได้อะไรมาลิก
ได้เหล็กมาร้อยสี่สิบก้อนได้
พราะว่ากูกูได้ของ
อุ้ยสวย
emerald
คูณสอง
สวย
มาอีกสอง
ไอ้เหี้ยกูได้ตังค์คูณสอง
เอาอัพอะไรดีอะทุกคน
เดี๋ยวเก็บ emerald ได้ได้เพชรมาสี่ก้อนอ่ะ
กูมีเพชรอยู่แปดก้อน
ได้เพชรมาสี่ก้อนใครขอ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 เพชรเดี๋ยวกูจะอัพขอขอเพชรจะอัพไอ้นี่ก่อนขอเพชรสี่ก้อน
เอาไปเอาไปเอาไปอ่าอยู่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 ในเชสนะ
เอาเอาเพชรมาเอาเพชรมามาถ้าถ้ามึงส่งให้กูมันจะได้คูณสอง
อัพอะไรอัพอะไรอัพอะไร
อยู่ในเชสอยู่ในเชสอ
ระหว่างเพชร
อัพอัพ generate อัพ
ยู่ในเชส
generate อัพ generate เลย
เจเนเรตอะไร
เราจะแคมป์บ้านไงเราเราไอไอไอเครื่องอ่ะไอเครื่องปั๊มเงินอ่ะเครื่องเครื่องปั๊มตังเราอ่ะ
มานี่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 
เอ่อ ปั๊มเหล็กเหรอ
เอาเอาปั๊มเพชรก่อนไหมปั๊มเพชร
เพราะว่า
<laughs> ไม่ทันละไอสัตว์
ก่อนไหม
เป็ดแม่งไอ้นี่มันมันคอยไอ้นี่เว้ยเป็นบอดี้การ์ดให้เราเว้ยคอยตรวจสอบ
เหี้ยเกมค้าง
แต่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 มันเดินโคตร
สภาวะแวดล้อม
บริการดหน้าเหลี่ยมเหรอ
โง่เลยอ่ะเดินอย่างโง่เลยไอ้เหี้ย
บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมไง
เป็ดแม่งเดินอย่างโง่เลยอ่ะ
เฮ้ยเราต้องสร้างห้องเป็ดขึ้นมาเว้ยแล้วเราต้องเอาเป็ดเข้ามายัดเว้ยแต่ว่าประเด็นคือเป็ดมันไอ้นี่ไงมันกระโดดโคตรสูงไงแล้วมันคือเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาเป็ดไปวางไว้ไหนไง
เอาล่ะกูกู
ไม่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 ตอนตอนท้ายเกมอ่ะเราเราก็เข้าไปในนี้เว้ยแล้วปิดเว้ยแล้วก็ใส่เป็ดไปเยอะๆเลย
เป็นแก๊สอะไรอ่ะ
อ่าถ้างั้นเราก็ซื้อไข่เป็ดมาเยอะๆเลยมา
นี่อาจจะเป็นสูตรนะ
อืมไข่ไข่เป็ดมันเท่าไหร่อ่ะ
ไข่เป็ดมัน วางสูงสุดได้คนละกี่ฟองเหรอ
สองเอมเมอรัล
มีสี่สี่สิบเออสอง emerald เก็บ emerald ไว้เยอะๆเลย
สี่สิบสี่สิบสี่สิบอะไร
สี่สิบเอ็ม เลยเหรอน่ากลัวจริงๆเลย
เยอะจังวะ
ไอ้เชี่ยโอมระเบิด
ฮะ ระเบิดไหนหุ้ย
อ่ะมันส่งแล้วลูกระเบิดจิ๋วมา
ไม่นะ เอา
<chuckles> ระเบิดแค่นั้นเหรอวะ
เออ
เอา เอา ไอ้เหี้ย กูก็อุตส่าห์แบบเหี้ยระเบิดแน่ ไม่นะ
ติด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 ตุบ
แม่งตีตีตีแปะ
อืม
โอ้ย กูก็ตกใจไปเอง
จูเนียร์ถอยจูเนียร์ถอยจูเนียร์จูเนียร์ โคตรสู้ชีวิตเลย
แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะ
เข้าบ้านเราเข้าบ้านเราหนีเข้าบ้านเราหนีเข้า
สู้ชีวิตสู้ชีวิต
เราหนีเข้าบ้านแล้วแล้วเราเราเอาเป็ดอะเราเอาเป็ดมาปล่อยนอกบ้านเลยเราเอาเป็ดไปปล่อยนอกบ้านให้มันวุ่นวาย
อุ้ยเจ็บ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 
เอาเป็ดปล่อยนอกบ้านเอาเป็ดปล่อยนอกบ้านเลย
เอ้าเป็นอะไรมึงเป็นอะไรจะตายน่ะ
เออเอาเป็ดปล่อยนอกบ้านมึงจะช็อตมันอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ
โอ้
โน เหลือคนเดียวเลยไอ้เหี้ยแพ้เถอะเอาจริง
กูมีอยู่สามร้อยกูมีอยู่สี่ร้อยกว่าก้อนนะมาเหอะไอ้เหี้ยจบเจ๊งจบเจ๊งจบเจ๊ง
มึงเข้ามาสิ กูมีวอยสามเกาะเอมอลแล้วก็ดาบเอมอล
no มันบอกว่า no
ไม่มีทางแนวนะ แพ้แล้วแกแพ้แล้วแกแพ้ตั้งแต่แกเกิดมาแล้วสิฮ่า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 
มึงมาสิกูกูมีเยอะมาก สามร้อยกว่าอันน่ะคิดว่าอยู่ได้ก็เข้ามา
เอ้ยมึงมึงยิงไอ้จูเนียร์ไอ้เหี้ย เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิไอ้
เอ้า
กูหลอกล่อความสนใจให้อยู่จูเนียร์ไปเลย
จี้จูเนียร์ขึ้นขึ้นที่สูง ขึ้นที่สูงเพื่อนขึ้นที่สูงเร็ว
เอ้ยขึ้นไม่ได้ เอ้ย
ไอ้จูเนียร์จบแล้วไอ้เหี้ยตาย
ไม
เอ้ยขึ้นไม่ได้
่
เข้าบ้าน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 
เดียตายเอาล่ะทุกคนหลบหนีแล้วหนีแล้วเข้า
เข้าบ้าน เข้าบ้าน
Five minutes later.
ประกันอะไรวะ
แต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรกระถาปลาหินกูยังเหลืออีกเยอะเฮ้ย
เอ้า
กล้ามันมากล้าตีตีตีช่วยกูตีหน่อย
บุกเหรอ เข้าไปข้างในดิเข้าไปข้างในดิ
อยู่ไหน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 
อยู่อยู่กับกูเนี่ย
เข้าไปข้างในดิ เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในหลบไปข้างใน
อ้าวมูตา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 
เข้าไปข้างในเข้ามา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 
ฟันฟันฟัน ฟัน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 
Come on come on come on baby
ฟัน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 ้ฟัน
เย
เหี้ยโคตร
Come on come on come on baby ไอ้เหี้ย
โหดเลย มึงดูมึงดูมึงดูวอยมึงดูวอย